ป๊าดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก่อนสิไปมามาหลังข่อยขอปาดปาดก่อนแหน่เมื่อคืนที่งานพุทธมณฑลขอนแก่นเนาะพี่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขึ้นเมื่อคืนนี้อีหล่าสามชุดเต็มเต็มเปลี่ยนสามชุดสุดยอดดีๆเมื่อคืนชุดใหม่สามชุดจากพี่เบงร้อยเนาะพี่เบงร้อยจัดไหนบอกว่าอีหล่าสิใส่วันที่สิบเก้าสุดท้ายพี่น้องเอ้ยมีแต่ชุดงามๆอ่า ก่อนสิไปน้ำมาหลัง ขอบสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเนาะ เอฟ ซี สารเพชรบันแพง เอฟ ซี สาวน้อยลำเพลินโชว์ เอฟ ซี พลังเงียบทุกทุกคนเลย สุดยอดอลังการงานสร้างอีดีสำหรับบิลาองค์อิงเอาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มักชุดใดแบบใดอ่ามาเว้าสู่กันสุดยอดอีหลีเมื่อคืนนี้สุดยอดมากๆชุดอีหลาองค์อิงสวยมากชุดใหม่จัดชุดใหม่ให้พ่อแม่ เอฟ ซี อีกแล้ว สวยจริงๆอ่าสำหรับอีหลาเปลี่ยนชุดกลางเวทีเลยก็ว่าได้เนาะสำหรับชุดแต่ว่าแอดมักชุดสีฟ้าพี่น้อง สวยสวยมากๆแล้วก็ชุดไอเนี่ยเหมือนโอ้ยเหมือนการ์ตูน อ่าบาร์บี้เลยอันชุดแรกเพิ่นน่ะสวยสะกดทุกสายตาเลยงามงามแห้งอ่าบรรยากาศอีหลาก็รู้แล้วเนาะต่อเนื่องมาไหลเรื่อยๆสำหรับมาไล่บ่ต้องพูดถึงพอหยุด แบกจนพ่ายเซ่ว่าสันเถาะเอาสำหรับอ่ามาไล่อีหลาเนาะต่อเนื่องตั้งแต่เจ็ดสองขึ้นมาทั่วโลกทั่วประเทศเอารถอ่าทยอยมาเรื่อยๆไหลมาเรื่อยไปเบิ่งภาพบรรยากาศกันพี่น้องอ่าช่วงเสื่อยคอนเสิร์ตช่วงอ่าเพิ่นไป หาบอโจเนาะหาพ่อโจแล้วก็มีการแบบโอ้ยหนาฮักตะมุตะมิรวบรวมให้พ่อแม่พี่ซี่ได้เบิ่งทั้งหน้าเวทีเนาะแล้วก็ช่วงไอ้หลังเวทีเอาไปเบิ่งกันค่ะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบพ่อเอนคร
อู้มีอีกอ่ะ
เอฟ ซี พลังเงียบ อีกห้าหมื่น ปัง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  ห้าหมื่นนะจ๊ะ เป็นหกหมื่นนะจ๊ะ ห้าแดกจ้ะ
ใช่
เหลือยี่สิบเหลือยี่สิบ เหลือยี่สิบเหลือยี่
สวมกางเกงยีนเก่าๆใส่เสื้อตัวน้อยเก่าๆกระเป๋าไปเดียวติดกากราบลาแม่พ่อหลังจากเรียนจบมปลายลาทุ่งดอกคูณสวัยมาอาศัยใช้ทาง อาชีซอยที่มวนที่มวนสา ที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านฟองดังปังปังที่ก็เด้งตึงเพื่อนสาวปล่อยทิ้งบอกเคยแพ้ภัยส่งสายตา ปานดาราคนหนึ่ง โอ้ยที่เจออีกแล้วที่เป็นสมบัติเสียที่หมดต้องหวยรถนะ เพื่อนเอ้ยเพื่อนสาวกันรักตัวอีกครั้งที่นั้นเคยกินกันเลย เอาแซ่ สร้างตำนานที่เธอ
ก็เห็นไปตามนั้นแหละพี่น้องแต่ตั้งแต่เขางานแล้วลงรถกับมานพ่อกันใช่ก็ไปหาลูกสาวเนาะไปหาลูกสาวเอาอ่าเงินไปให้เงินพลังเงียบเงิน เอฟ ซี อ่าฝากคนไปโอ้ย มีคนเดียวในโลกในประเทศไทย และมีอีกคลิปหนึ่งพ่อแม่ เอฟ ซี อ่าคลิป อ่าแม่ฮักพุ่นละจาก ทางเมืองนอกเมืองหน้าพุ่นละเพิ่นอยู่คนขอนคนอุดรมั้งตามไปเบิ่งถึงงางาน เพิ่นไปเว้าความในใจว่าเป็นหยังเพิ่นต้องตามอุ๋งอิ๋ง อุ๋งอิ๋งเฮ็ดหยังให้เพิ่นเอาถึงต้องได้อ่านำไปถึงป่านนั้นเอาไปเบิ่งกันค่ะ
โอ้ด้วยใจสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่มาจากอเมริกา
ใช่ค่ะ
โอ้โห
นี่นี่เจอมาหาครั้งที่สอง
อ๋อครับ
ครั้งแรกเจอเขาเมื่อสองปีที่แล้วที่เอ่อหนองคายค่ะเพราะว่าเป็นคนอุดร
อื มอ๋อเป็นคนอุดรนะครับ
ค่ะ
อืม
แต่อยู่อเมริกาแต่ว่าเขามีปาฏิหาริย์ที่ทำให้เราต้องมาหาเขา
ใส่เสื้ออุ๋งอิ๋งมาด้วย
ใช่ห่อมาสองตัว
อืม
<laughs> ห่อมากระเป๋าหายที่ชิคาโกก็โชคดีที่ได้กลับ
<laughs> อืม
เพราะว่าอิหร่านอะช่วยเยอะมากเลย
ครับผม
มีปาฏิหาริย์ที่เขา
อ๋อ
คือเราอยากซื้อที่เมื่อปี สองพันเจ็ดร้อยเอ่อสองพันเจ็ด
อ
สองพันเจ็ดอยากืซื้อที่
ม
แต่เจ้าของที่จะขายที่ไม่เคยที่จะขายให้เราไปสองครั้งค่ะ
อืม อ๋ออืม
ไปสองครั้งเขาบอกว่าไม่ขายไม่ต้องมาไม่ขาย
อืม
เราก็เลยให้
อืม ครับ
เราก็เลยให้คนไปซื้อให้ เขาไปเนี่ยเขาถอยเลยนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าเขาพูดคำเดียวว่าไม่ขาย
ครับ อ๋อ
พอบอกว่าไม่ขาย อ่า คนนั้นอ่ะ เพื่อนเราก็เลยโทรมาให้เขาไม่ขาย
ครับ
เราก็เลยบอกว่า เออ ไม่เป็นไร ผ่านไปอีกสามอาทิตย์ก็ ลองกลับไปดูซิ ลองกลับไปให้เราหน่อย
อืม ครับ
เราก็บนเลยนะ องค์อิงองค์อิงเพียง
อ๋อ ท่องคาถาอุ๋งอิ๋งอืม
บอก อุ้ยสั่น
ขนลุกเลย
สั่น
<laughs>
บอกองค์อิงองค์อิงเพียง องค์หญิงให้แม่ได้ให้ได้ที่ผืนนี้หน่อยลูก
อืม ครับผม
ถ้าแม่ได้แล้วแม่จะไปหา เราก็ได้จริง
อืม
ๆ
โอ้สาธุครับสาธุ
ไปรอบนี้โอ้ยขนลุกดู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 
อาขนลุก ผมก็ขนลุกเหมือนกันครับ
ดูนะ เพื่อนเราเป็นทนายด้วย
อืม ครับ
ใช่ใช่จ้างทนายเพื่อนเราเลยบอกว่าเขาไม่ขายไงเขาก็ไม่ขายเราเลยบอกว่า
อืม
ขอร้องหลังจากเราท่องคาถาองค์หญิง เราก็เลยบอกว่าขอร้องไปให้หน่อยอีกรอบหนึ่งซิ
ครับ อืม
เขาก็เลยไปบอกแม่ด้วยนะแม่ไปบอกเพื่อนให้ด้วย คือกลัวไม่ได้
ครับ อืม
เขาไปรอบนี้ เพื่อนเราบอกโทรมาบอกเราว่าเอ้ยพูดภาษาอีสานเนาะ
ครับผม
แล้วได้ได้นะคะ ขอโทษพูดได้สองภาษา
ครับ
เพื่อนไปแล้วเขากลับมาเขาโทรมาหาเราก็บอกอย่างนี้ค่ะว่า เอ้า ยายนี่แม่จักผีเข้าผีออกไปรอบนี้หาเก้าอี้ไม่ให้เฮากินเอ่อเก้าอี้กับน้ำไม่ให้เฮากินพร้อม
อ๋อ เหมือนแบบใจดีขึ้น
เปลี่ยนเลย
โอ้ พลิก พลิกจาก
จะขายให้เลยทันที
โอ้
ค่ะ
หลังจากที่ท่องคาถาอุ๋งอิ๋ง โอ้
แม่ อุ้ยขนลุก เป็นคนดูลิเกตลอดชีวิต
<chuckles> อ๋อเหรอ
ก็ได้เว้าหลายๆคลิปก็มีคำถามหลายๆอันหลายๆอย่างว่าอุ๋งอิ๋งเป็นใครอุ๋งอิ๋งเธอเป็นใครจังซี่แหมจังมี เอฟ ซี คอยคล้ายๆว่าอ่าเว้าแล้วก็ต้อง เอามาให้ต้องมาแก้บนประมาณนี้เหมือนเนาะมันว่าเอ่ยถึงพูดถึงแล้วสำเร็จสุดท้ายพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนสิเป็นแบบนี้ตลอด ว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเดะ เนี่ยเว้ายามใดก็สิตอบจังซี่แล้วอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเดะอ่าคือจังพ่อยุทธนี่ล่ะขอใส่คำว่าคำพ่อยุทธมาเว้าแล้วอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเดะเอ้าบ่อุ๋งอิ๋งบ่แม่นไอ้หมอดูบ่แม่นอ่า อันนี้เด้แต่ว่าสิมี เอฟ ซี เนี่ยเอาเงินมาให้บอกว่าอ่าเว้ากับอีหลาไว้มาแก้บนมาเฮ็ดไว้มันสิได้สบายใจเพิ่นว่าคือได้เอ่ยได้กล่าวไว้แล้วแล้วมันสำเร็จกันหลายคนมื้อก่อนน่ะก็คุณแม่กำนันให้ไปพ่วงบักใหญ่อะขอลูกเพิ่นว่าหลักอยู่ได้หลาน ไปไสก็บ่ได้พ่ออีหลาเว้าได้เอ้าอันนี้ก็แม่เพิ่นก็นำมาพุ่นล่ะจากอุดร เรื่องอัศจรรย์ก็มันก็เกิดขึ้นเนาะมันก็เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อเป็นสิ่งที่มองบ่เห็นเนาะก็บ่รู้ว่ามันเกิดจากอีหยังแต่ที่สำคัญคือว่าอีหยังที่เฮาศรัทธาหรือว่าเฮาเชื่อมั่นหรือจั่งใดจั่งซี้ถ้าเกิดอยู่กับคนที่มีศีลมีธรรมเนาะมันก็แบบว่า จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีสำหรับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนที่มาในกรณีนี้มีหลายคนแฮงเว้าหลายคลิปแฮงก็ยังสงสัยว่าอุ๋งอิ๋งเป็นไผซั่นเด้ มีแต่คนแบบว่าเอ่อเอ่ยถึงอีหลายามอีหยังสิเฮ็ดหยังบ่ได้เอ่ยถึงอีหลานี่มันจะสำเร็จเนาะสำหรับคนที่แบบศรัทธาและเชื่อมั่นเท่านั้นเนาะมันก็บ่ได้อ่า ทุกคนก็ว่าโอ๊ยจั่งซั้นจั่งซี้เอ้าก็บ่แม่นมันถือกับเจ้าของหรือบ่ถือกับเจ้าของเนาะลางคนอาจสิแบบว่าดวงบ่สมพงษ์กันหรือเปล่าหรือว่าบุญวาสนามันมันมันสายแน่นมันมีนำกันบ่ตั้งแต่อดีตชาติจนชาติปัจจุบันนี้เนาะถ้าเพิ่นมีอิหยังเกื้อกูลกันแต่ชาติปางก่อนเพิ่นอาจสิมานำเกื้อกูลกันชาตินี้ก็ได้เนาะสำหรับอ่าเรื่องนี้เฮาเฮาเฮาบ่การันตีเฮาก็ ถือว่าเป็นสายแน่นกันกับเราเนาะบุญศรัทธานำพาส่งมาให้ถึงเกื้อกูลกันในศาสตร์ศาสตร์นี้เอาสำหรับคลิปนี้ไผบ่ทันติดตามฝากกดติดตามกดเป็นกำลังแรงใจแล้วก็กด subscribe อ่ากดไลค์กดแชร์ถ้ามักถ้าชอบเนาะจึงมาเจอกันแบบนี้ตลอดช่วงพักเบรกนะพี่น้อง เอฟ ซี เอาเบิ่งบรรยากาศม่วนๆงามๆอีหลาเมื่อคืนนี่งามแฮงมีแต่ชุดงามๆเนาะอ่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ